สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ประตูน้ำแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็มากับพี่ที่ทำงานนะคะเขาเขาไม่ประสงค์ <laughs> เขาไม่ประสงค์ออกกล้องนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอา <laughs> นี่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทัวร์นะคะว่าเราจะมาดูอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่ากำลังบ้าเห่อเสื้อผ้าอยู่ช่วงนี้ก็เลยว่างนะคะ ก็เลย จะมาดูกันบ้าง <laughs> เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้คือที่ประตูน้ำนะคะ ร้านก็ปิดหลายร้านนะคะ อันนี้เรากำลังเดินอยู่
อันนี้แพลตตินั่มอันนี้ก็แพลตตินั่ม
อ๋อ ที่นี่นะคะคือแพลตตินั่มนะคะ เราก็ มา survey นะคะ มา survey ตลาดเสื้อผ้า คือแบบเสื้อผ้าน่ารักมากนะคะ แล้วก็แต่แต่มีแบบว่าหลายร้านเขาก็ปิดอยู่นะคะตอนนี้ อันนี้คือทางเข้าออกข้างล่าง ไปดูชั้นไหนดี
ไปฝั่งนู้นก่อนเนาะ
เสื้อผ้าคือแบบน่ารักมากนะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่แพลตตินั่มนะคะ เรากำลังเดินไป เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นในกรุงทองนะคะ ตรงนี้เขาก็จะขายพวกเสื้อผ้าที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ตอนนี้ไม้ ไม้กั้นสั่นพังนะคะ <laughs> มันหมุน ตอนนี้ก็เลยต้องใช้มือถือเอานะคะ นี่อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ คือตอนนี้ตลาดก็เริ่มกลับมาคึกคักกันแล้ว คือเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากนะคะ ไปเดินชิบูย่า คือการมาเห็นของจริงมันก็ต่างจากการช็อปออนไลน์นะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้สัมผัสเนื้อผ้าด้วย แต่ว่าถ้าเราซื้อออนไลน์เราก็จะได้เห็นแค่รูปนะคะ แล้วก็เห็นแค่รีวิว <laughs> ดีใจ
อะไรอะ
ถ้าเราถ่ายติดคนอื่นอะมันจะเป็นไรไหมอะ
ติดใครอะ
เมื่อกี้ลุงเขายื่นหน้ามา
โดยตัดออกใช่ไหมล่ะ น่าจะไม่มีแล้วข้างบน
ร้านร้านปิดค่อนข้างเยอะนะคะ
ซอยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวไปดูดูในซอยดีกว่า มันน่าจะแบบดี แล้วก็ราคาน่าจะถูกกว่า ใช่ เมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ แล้วเราก็เดินลงกลับเลย <laughs> เพราะว่าเราบอกว่า เราเห็นว่าคนร้านปิดเยอะนะคะ เราก็เลยเดินวนกลับมาที่เดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะย้ายไปออนไลน์แล้วนะคะ บางร้านเขาก็ปรับตัว แต่ไม้อ่ะพี่มันไม่ได้โฟกัสหน้าเรานะ
โฟกัสอะไร
เนี่ยหนูเดินอยู่มันไป มันก็เอียงไปของมัน <laughs> ยังงงๆอยู่กับไม้ไม้กิมบอล
นี่คือใช้ครั้งแรกเหรอ
ใช้ครั้งที่สามแล้วพี่
อ๋อ
แต่ว่ามันกันสั่นดีไหมมันกันสั่นดีนะ ก็คือเนี่ยเราเดินไปแต่ว่าพอเราเห็นในคลิปมันก็จะไม่สั่น แต่ว่ามันยังไม่ฟิกหน้าเราเท่านั้นเอง
อ๋อ
กำลังหาทางแก้อยู่ว่าแบบให้มันฟิกที่หน้าเรา
มันจะแบบมันมันจะเคลื่อนไหวเนาะ
ใช่ มันจะเคลื่อนไหว นี่เสื้อแนวใหม่เหรอ
โชว์หลัง
เหมือนเป็นโซนเสื้อยืดเลยอะ
อืม
พี่แอนดูผ้าออกไหมว่ามันเป็นผ้าอะไรบ้าง
ดูไม่ออกต้องถามน้องต้องถามน้องคือผ้าอะไร
เนี่ยแนวพี่แอน
เออ
เนี่ยเห็นไหมพี่ เมื่อกี้หนูหมุนอยู่เนี่ยมันไปโฟกัสอะไรหลังร้านเนี่ย คือหน้าเราอยู่ตรงนี้ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ออกมาดูเสื้อผ้านะคะ ในรอบแบบ ปีนี้เลยนะคะ เพราะว่า ส่วนมากก็ซื้อของ ผ่านออนไลน์กัน อันนี้ก็มาดูลาดราวตลาดนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราจะขายเสื้อผ้าแล้ว
เราพูดอีกทีอ่ะผลที่ก็ว่า
ตอนนี้เดินแล้ว ใช่ เดินตามผู้ใหญ่ หมาไม่กัด <laughs> เข้ามาที่ประตูน้ำกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนประตูน้ำนะคะ ก็เขาบอกว่าตรงนี้มันจะขายของแบบว่าเสื้อผ้าราคาถูกนะคะ ก็กำลังเดินดูเสื้อผ้ากันอยู่นะคะ ตอนนี้ เราจะไลฟ์กันในเพจมีสไตล์นะคะ แล้วก็ใน Shopee นะคะ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องขอฝากฝากร้านด้วยนะคะ ร้านกำลังเปิดใหม่นะคะ ชื่อ KruRen by จิรัญญานะคะ
ถ้าเกิดตอนกลางคืนอ่ะมันจะมีตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย
โห
ใช่เนี่ยตรงเนี้ยเต็ม
ดีจัง
นี่แบบปิดหมดแล้ว นะแล้วที่นั่ง
ตอนกลางคืนเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะขายของกันด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยเขาปิดกันหมดแล้ว เพราะว่าเรามาสาย คือตอนเนี้ยมันก็จะเที่ยงแล้วอะ <laughs>
แคบ
เขาบอกว่าถ้าถ้าจะมาให้ได้ของถูกอะคือต้องมาตั้งแต่ตีห้าจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยมานะคะ
จริงจริงตีห้า
จริงจริงเขาบอกว่าจริง
เขาจะเก็บประมาณเจ็ดโมงก็จะเก็บ
ต้องประมาณตีห้าเคยมาเช้าสุดกับเพื่อนครั้งหนึ่งประมาณเจ็ดโมง
จริงๆเขาขายอะตั้งแต่แบบประมาณตีหนึ่งตีสองเขาเริ่มมาตั้งร้านกันแล้วนะ
โห
ตรงเนี้ยเขาเริ่มมาตั้งร้านแล้วแล้วก็สายๆประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเขาก็เก็บร้านแล้ว
โห
แล้วเรามาเราก็ต้องมาแบบเช้าๆเลยอะตี
ต้องมาเช้าๆนะคะ จริงๆอย่าเป็นคนนอนตื่นสาย <laughs> หรือว่าจะเป็นคนที่ไม่นอนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตีหนึ่งตีสองเขาก็เริ่มลงขายกันแล้ว
ชั้นบนสุดนะคะ คือศูนย์อาหารนะคะ ก็ใครที่หิวนะคะ ก็สามารถขึ้นมานะคะ แล้วก็มารับประทานอาหารได้ที่ศูนย์อาหารเลยค่ะ
กลับมาเดินที่แพลตตินั่มกันแล้วนะคะ คาดว่าร้านน่าจะ เริ่มเปิดกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็ สิบโมงสิบจะสิบเอ็ดโมงแล้วว่าร้านยังไม่เปิดกันเลยอะ เนี่ยร้านยังปิดกันหมดเลยอะ หรือว่าเขาจะหนีเรา หรือว่าเขาจะหนีเราไปขายออนไลน์กันหมดแล้วหรือเปล่า แต่ว่าก็จะมีโซนที่เปิดแล้วก็โซนที่ปิด ตรงนี้จะเปิดแล้วตรงโน้นนะจะปิด เปิดคือแบบเปิดได้น้อยอะ ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อืมปิดหมด
ปิดหมด ขนาดเมื่อกี้เราไปเดินที่ประตูน้ำรอนะคะ ค่าเวลา พอกลับมาก็ยังเปิดไม่หมดเลยอะ
บางร้านก็คือปิดผ้าให้เช่า
บางร้านน่าจะเริ่มมีบิลค่าไฟมาเก็บที่ร้าน นี่บิล แต่ว่าร้านก็ยังปิดอยู่นะคะ คือแบบเดินมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิด อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปิดนะคะ เสื้อผ้าแบบน่ารักน่ารักมากเยอะมากจริงๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่มานะคะ ที่แล้ว คนก็บางตาลงเยอะเลยบางร้านก็จำกัดลูกค้าด้วยนะคะ ว่าไม่เกินสองท่านนะคะ ให้เข้าไปที่ร้าน
ร้านขายผ้าคอตตอนอะไรก็ปิดเนี่ยปิดเต็มเลย
นี่กระเป๋าเหมือนของหนูเลยอ่ะ หนูซื้อ หนูเห็นใน Shopee มันน่ารัก
อืม
หนูก็เลยสั่งซื้อมา
สั่งจากจีนเหรอ
ไม่สั่งจากไทยนี่แหละ
อ๋อสั่งที่
ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
เอาไว้แบบถ่ายเป็น prop ไง
ใช่ใช่
เสื้อเสื้อผ้าเนาะ
เออ บางคนชอบลายดอก เห็นบางร้านอ่ะ บางคนอ่ะ
มิ้นท์น่ะชอบใส่ลายดอก
อ๋อ
นึกถึงมิ้นท์เลย
เออ
จอยก็แนวฟุ้งฟิ้ง
เออ จอยก็แนวฟรุ้งฟริ้งลายดอกลายลูกไม้ แล้วแต่ความชอบของคน
เขาต้องเป็นแบบเสื้อเป็นชุดเซตอะจอยอะ
เออ เป็น เป็นแบบเซ็ตกระโปรงเขาจะไม่แยก
เออใช่ใช่
อย่างของเราอ่ะจะชอบแบบแยกชิ้น
แยก
เสื้อกับกางเกงอะไรอย่างงี้ จะไม่ค่อยแบบฟรุ้งฟริ้งแนวเดรส
ใช่จอยแนวสว่าง
แล้วแต่แนว
อืม
มีบางคนเขาบอกว่าถ้าเราทำแบรนด์อะให้เราแบบคิดให้แหวกแนวอะ
ไม่เอาแบบตัวเองอะเหรอ
เอาแบบของตัวเองนี่แหละ เอาตามความชอบของเรา อย่างถ้าเราชอบลายดอกใช่ไหม เราก็อาจจะเอาแบรนด์ของเราอะเน้นที่ลายดอกไปเลย
อืม อ๋อเน้นลายดอกลายฉลุอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์
เราชอบนายสไตล์มินิมอลอย่างนี้ใช่ไหม
เอออย่างนี้ก็จะชอบแบบ
ชอบมินิมอล
เรียบๆ แล้วก็แบบอะไรอะ เสื้อผ้าแบบลายไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าใส่แล้วแบบมีความแบบน่ารักอะ แบบเน้นสีสัน <chuckles> วันนี้เหมือนมาออกกำลังกายเลยอะ
มาเดิน
ดูดิ ร้านปิดเต็มเลยอะ สงสัยหนีไปขายใน Shopee กันหมดแล้ว
อืม
เราเดินครบรอบแล้วเหรอ ครบแล้ว หรอ มันดูไม่ไม่อะไรเลยนะ
เออไม่มีอะไร
นี่เราเดินกันครบรอบแบบสองรอบแล้วอะ <chuckles>
เนี่ยพอฉันจะจะเรียนชั้นสอง
สีสวยมากค่ะ เสื้อผ้าเด็ก เปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปิดนะคะ ตอนนี้เดินวนแบบหลายรอบมากนะคะ อันนี้คือทางเข้า มีคนมองด้วยอ่ะ เห็นมองเข้ามาในกล้อง
คือมันต้องคือถ้าเราไปเป็นแบบเองอะเราต้องแบบเราต้องถ่ายรูปเองด้วยใช่ไหม
ใช่บาง
เราจะไปจ้างใครถ่ายวะ
ให้เพื่อนถ่ายให้
เหรอ
ของหนูบางทีหนูก็ให้เพื่อนถ่ายให้ บางทีก็ไปแบบที่บ้านก็ให้ที่บ้านถ่าย บางทีหนู ถ้าแบบมาไปเองอะไรอย่างเงี้ยบางที
ไปตั้งเอาตั้งเอากล้องเอาขากล้องมาตั้งแล้วถ่าย
ใช่ ตั้งขากล้องแล้วก็ถ่ายเอง เคยไปดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ เขาแนะนำว่าถ้าเราตั้งขากล้องถ่ายเองอ่ะ ให้เราแบบ ให้เราถ่ายเป็นวิดีโอเลย
เหรอ
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ คือเราจะได้จะได้มาเลือกทีหลังว่าเราเราจะเอาท่าไหนคือแบบ
เราจะท่าไหน
ใช่ เวลาถ่ายวิดีโออ่ะ มันจะเลือกได้
ธรรมชาติใช่ป่ะ
มันจะธรรมชาติด้วย
เราจะเลือกได้เอาท่าไหนดีอ้าวแล้วมันเลือกได้ด้วยเหรอถ่ายเป็นต้องต้องมาต้องมาตัดต่อเหรอ
อืม เลือกได้ เดี๋ยวทำให้ดู
โอ้โฮ
<chuckles>
เก่งว่ะ
หนูไปดูในคลิป TikTok มา ใน TikTok เขาก็สอนเยอะนะ มันเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็สอนคือสอนดี ร้านยังปิดอยู่เลย จะเที่ยงแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วกล้องมันก็หันไปหาใครไม่รู้ หนูต้องบังคับ
เห็นแล้วไลฟ์สดขายอยู่
ใช่ ไลฟ์สด คือแบบ วันนี้ก็มาดูลาดเลานะคะ ว่าแบบตลาดการขายของอะในปัจจุบันมันเป็นยังไงนะคะ คือถ้าออฟไลน์ก็คือแบบตอนเนี้ย คือคนมันเดินกันน้อยลงแล้วอะ กำลังมาดูลาดเลาว่า ถ้าเราขายของเพิ่มเนี่ย เราจะมาดู มาเปิดร้านดีหรือเปล่า เท่าที่ดูนะคะ ก็น่าจะไม่ค่ะ น่าจะลุยแค่ออนไลน์อย่างเดียว ทำออนไลน์ ไลฟ์สด ขายของนะคะ แล้วก็ซื้อของออนไลน์
ดูกันได้จ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เราจะทำให้มันแบบ worldwide เป็นออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า <chuckles> ร้านก็ปิดไปเยอะมากเลยอะ คือแบบ เนี่ย เยอะมาก
ไม่แพ้กับ
มันก็จะมีเปิดบ้างแต่มันเปิดไม่เยอะอ่ะเนี่ย บางร้านร้านเนี้ยปิดใช่ไหมร้านอื่นก็เอาเสื้อผ้ามา มาวาง <laughs> มีหุ่นมีอะไรเยอะแยะมาก ยังไงก็เดี๋ยวติดตามช่องเราไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนทำออนไลน์กันนะคะ เราค่อยๆฝึกเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะได้เก่งไปด้วยกันนะ ยังไงก็เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ไป พูดคุยกับพี่ที่มาด้วยนะคะ เขาไม่ค่อยกล้าออกกล้องเขาเขินอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจ กด กระดิ่งด้วยก็ได้นะคะ ให้กับเราหน่อยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ